เดี๋ยวพ่อเสือจะไปแล้วนะ จะไปกกอกแล้ว อยู่กับคุณตาคุณยายเด้อ รู้ยัง หืม อุ้ย อุ้ย เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเลยยังงงๆอยู่นะครับ อ้าว นอนต่อแล้ว โอเค นอนก็นอนไม่กวนแล้ว บายบายแล้วนะ พ่อเสือจะไปทำงานนะ จะไปกกอก เดี๋ยวจะส่งของมาให้ เดี๋ยวจะส่งเสื้อ ส่งกระดิ่ง แล้วก็ส่งอะไรนะ กระดูก ส่งกระดูกปลอมมาให้ ไปแทะ โอเคนะ น้องปีใหม่ ผมชื่อเด็กชายปีใหม่ครับผม เพิ่งตื่นนอนยังงัวเงียอยู่ โอ้ย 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 กวน อย่ามากวน หนูกำลังนอนอยู่ โอ้ ใครวะ อุ้ย ตกใจ อุ้ย ใครอยู่หน้าจอมือถือ ใครอยู่ในกล้องวะ ใครเนาะ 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 น่ารักจังเลย ใครเนาะ น่ารักจังเลย มาตัง นี่อยู่ในรถมี เอาตังก่อน มารับตังก่อน ทางนี้ มาทางนี้ อุ้ย อุ้ย ตกใจ อุ้ย โอ้ย โอ้ย ของขวัญปีใหม่แค่นี้แหละ
เออ แค่นี้เก็บไว้ให้เองเหมือนเดิม
บายบายแล้วนะ บายบาย
ไป
บายบายๆ
มีงานเยอะ
บายบาย บายบาย อ๋อ แค่นี้นะ บายบาย ไปแล้ว บายบาย ตัวตัวไหมเนี่ย จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ บายบาย สวัสดีครับผม คิดถึงนะครับ